ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้แช่ฝาบนนะครับผมเป็นของยี่ห้อไฮเออร์นะครับการตรวจเช็คของตู้แช่นั้นก็ตรวจเช็คมันเหมือนกันนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเสียงดังแป๊กๆที่คอมไม่รู้อะไรเสียคอมเดินหรือเปล่าเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับ สำหรับการตรวจเช็คตู้แช่นะครับมันจะเหมือนกันนะครับทุกทุกระบบทุกตัวนะครับว่าตรวจเช็คดูก่อนว่าไฟลงคอมมาหรือเปล่านะครับกับของเขายี่ห้อไฮเออร์นะครับเป็นตู้แช่ฝาบนนะครับรุ่น เอช ซี เอฟ สองสองแปดขีดสอง วงเล็บ เอ็น สอง นะครับผมกินกระแสที่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับผมก็ใช้น้ำยา อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับนี่ครับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะจะมากกว่าตู้เย็นถ้าเป็นตู้เย็นก็ประมาณตู้เย็น สิบสาม สิบห้า คิวนะครับผมแผงนี้เป็นแผงระบายความร้อนเขาเรียกว่าคอยร้อนนะครับผมเขาจะไว้ด้านนอกบางรุ่นเขาก็จะไว้ด้านในนะครับแต่ตัวนี้ใช้อยู่ด้านนอกนะครับผมจะเสียบปลั๊กดูนะครับว่าเป็นอาการอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับหมับเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาฟังด้านนี้ครับ อ่าครับได้ยินเสียงไหมครับเสียงดังแป๊กแสดงว่าเจ้า overload ดังแป๊กนี้คือมันตัดต่อคือระบบกระแสคอมนั้นมันกินกระแสเกินว่ากันเถอะมันก็เลยตัดต่อนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับเมื่อกี้ตอนก่อนถอดปลั๊กเมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็เสียงดังแป๊กการตัดต่อนั้นไวมากนะครับก็สังเกตดูง่ายครับจะมีคอมด้านนี้ครับรุ่นนี้ตู้เล็กมันจะไม่มีพัดลมนะครับ ถอดไปก่อนเลยครับนี่ครับปกติมันก็จะมีฝาครอบแต่เขาน่าจะซ่อมตัวเช็คมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาตัวเช็คอีกครั้งนะครับมันจะมีฝาครอบนี้ครอบฝารีเลย์ตัวนี้มันมีเรียบร้อยเลยนะครับ ก็รีเลย์ตัวนี้มันอยู่คู่อย่างนี้เราก็ต้องทำการงัดออกนะครับก็งัดเบาๆเอาไขควงแบนก็ได้นี่ทางหนูใช้ไขควงแฉกก็ค่อยๆตะล่อมมาได้ครับอ่านะครับออกมาแล้วสีเหลืองนี้มันเป็นสายกาวนะครับไม่ต้องไปสนใจมันจำไว้นะครับเส้นสีดำนี้เป็นรีเลย์นะครับนี่ยังร้อนอยู่เลยครับ เดี๋ยววิธีการตรวจเช็คครับทางหนูจะพาตรวจเช็คแบบทางลัดให้รู้ง่ายๆนะครับว่าคอมนั้นจะทำงานหรือเปล่านะครับนี่ครับเห็นไหมครับเครื่องมือตรวจเช็คทางลัดของช่างหนูครับทำไว้คอมคอมตู้แช่ใหญ่ก็ทำอีกแบบหนึ่งรีเลย์จะใหญ่กว่านี้อีกแบบนะครับก็จะใช้คอมตู้แช่กับหนึ่งทับสองนะครับอันนี้มันหนึ่งทับสี่ โอเคนะครับง่ายๆครับมันก็เป็นรีเลย์ overload นะครับทางหนูทำที่เสียบมาอย่างนี้ครับทางหนูเสียบไปตำแหน่งขาที่ห้านะครับ หมักเข้าไปอันนี้จะ overload นะครับก็เสียบไปที่เราถอดมาจากนี้นะครับคือตรวจทางลัดนะครับง่ายๆครับดูช่างหนูแล้วจะบอกให้ทำง่ายๆนะครับคือตรวจเช็คเบื้องต้นแบบบ้านๆก็ทำได้นะครับเอาเจ้าขา overload ใส่ไปก่อนนะครับตามนี้รีเลย์อันนี้เราต่อไฟสองร้อยยี่สิบเข้าตรงๆจากรีเลย์ overload นี่นะครับโอเคต่อไปก็เสียบปลั๊กนะครับ อ่าโอเคนะครับโอเคเสียบก่อนนะครับแล้วเปิดสวิตช์ครับ มับ เห็นไหมครับเงียบเสียงดังตุ๊บลักษณะนี้น่ากลัวคอมจะไม่รอดนะครับเห็นไหมครับควันออกมันจุยๆเลย นะครับเมื่อสักครู่ควันออก อันนี้เป็นการต่อเราเช็คตรงๆครับเราไม่ต้องเสียบปลั๊กของตู้แช่นะครับที่ผมเสียบไปดูนะครับอีกสักครู่ครับเจ้า overload เขาจะคลายตัวเขาจะเด้งออกแป๊กออกมานะครับเจ้าตัว overload นั้นเป็นตัวหน่วงไฟนะครับผมไม่ให้ไฟดับปุ๊บติดปั๊บนะครับมันตัวที่ว่าต้านกระแสคอมไม่ให้พังได้นะครับคือถ้าคอมพังนั้นมันก็จะตัดต่อตัดต่ออยู่อย่างนั้นครับก็พูดง่ายเป็นตัวป้องกันไฟนะครับผมไฟกระตกไฟตกไฟกระชากมันทำงานไม่ได้ก็จะตัดแป๊กแป๊กแป๊กอย่างนั้นนะครับผมแต่ตัดตลอดแสดงว่าคอมเสียนะครับ อ่าเสียงแป๊กนะครับ อ่าแล้วตัดเลยครับเห็นไหมครับแสดงว่าคอมนั้นเสียนะครับเจ้ารีเลย์ overload นี้ถอดปลั๊กก่อนนะครับ อ่าถอดมานะครับ โอ้โหร้อนเผาเลยครับเห็นไหมครับ เจ้าตัวนี้มันกระแสจากคอมมันเกินมันก็ตัดร้อนเผาและคอมไม่ทำงานสรุปแล้วต้องทำการเปลี่ยนคอมนะครับเพราะว่าคอมมันเสียนะครับแต่เจ้ารีเลย์ overload ตัวนี้ของเขานี่ไม่เป็นไรนะครับเราลองต่อตรงดูแล้วก็ไม่ทำงานนะครับ หมับเหมือนเดิมนะครับก็ลองดูอีกครั้งก็ได้นะครับหมับเข้าไปนะครับฟังเสียงนะครับ น่าเห็นไหมครับลักษณะนี้คือคอมเสียแน่นอนนะครับก็ต้องทำการเปลี่ยนคอมนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องเช็คกับลูกค้าก่อนว่าจะเปลี่ยนคอมหรือไม่นะครับผมวิธีการเปลี่ยนคอมนั้นของช่างหนูก็มีนะครับคอมตู้แช่ก็ไปไล่ดูครับว่าทำยังไงตามขั้นตอนนะครับช่างหนูก็แนะนำวิธีการตรวจเช็คง่ายๆแบบทางลัดนะครับผมคือต่อตรงแบบนี้ก็สายเส้นเดียวของพัดลมอย่างนี้ก็ได้อีกเส้นหนึ่งเป็น overload อีกเส้นเป็นรีเลย์นะครับเขาเรียกว่าเช็คด่วนเช็คทางตรงนะครับทางอ้อมไม่ต้องผ่านเครื่องนะครับ ใส่ไปแล้วถ้าเหมือนเดิมลั่นเป๊ะๆเหมือนเดิมเจ้า overload นี่ลั่นเหมือนเดิมแสดงว่าคอมเสียนะครับต้องทำการเปลี่ยนคอมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับในการตรวจเช็คพาตรวจเช็คง่ายๆวิธีทางลัดแล้วจะรู้นะครับช่างใหม่ดูช่างหนูแล้วจะทำได้ บ้านๆตรวจเช็คได้ถ้ามั่นใจว่าทำได้แบบช่างหนูก็ทำครับระวังฟืนไฟหน่อยแค่นั้นเองนะครับครับผมช่างหนูขอฝากนะครับช่างหนูก็มีเพจอะไหล่เครื่องเย็นนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อหาก็พวกอะไหล่เกี่ยวพวกนี้พวกรีเลย์ overload เกี่ยวกับเครื่องตู้เย็นไม่ว่าจะเป็นคอมไม่ว่าจะเป็น timer หรือเซนเซอร์อะไรนะครับเกี่ยวกับตู้เย็นนะครับผมความเย็นนะครับช่างหนูมีจำหน่ายนะครับก็ฝากอีกเพจหนึ่งนะครับช่างหนูอะไหล่เครื่องเย็นนะครับผมช่างหนูเน้นของคุณภาพของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนำมาจำหน่ายนะครับผมไว้ใจได้จากช่างหนูนะครับผมฝากเพจนะครับเพจช่างหนูอะไหล่เครื่องเย็นนะครับแค่นี้นะครับต้องมีอะไรดีๆช่างหนูจะพาตรวจเช็คแบบ บ้านๆและก็แบบสำหรับช่างหัดใหม่ก็จะรู้ครับดูช่างหนูแล้วง่ายครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับ แป๊กแป๊กแป๊กโหลด เต็มเต็มอย่างนี้คอมเสียแน่นอน อ่ะจบ เปลี่ยนคอมครับ อยู่ที่ลูกค้าแค่นั้นเอง